ครั้งหนึ่งเมืองแห่งนี้เคยเป็นเมืองที่ธรรมดาและสงบสุขเหมือนกับเมืองธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่แล้ววันหนึ่งก็มีอุกกาบาตมากมายตกลงมาถล่มเมืองซะเละเทะมันตกลงมาไม่หยุดจนทุกอย่างแทบจะราบเป็นหน้ากอง แต่ว่าอุกกาบาตนั้นไม่ใช่สิ่งเดียวที่มาจากนอกโลก มีบางสิ่งบางอย่างนั้นมาพร้อมกับอุกกาบาตด้วย นั่นก็คือ นี่เลย Skibidi เดี๋ยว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 นี่นายจะบอกว่าฉันมาจากอุกกาบาตอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่ นายมาจากอุกกาบาตไม่ใช่เหรอ บ้าแล้ว ฉันไม่ได้ไปจากอุกกาบาตสักหน่อย เอ้า แล้วอุกกาบาตมันมาจากไหนอะฉันจะไปรู้ไหมล่ะก็นายใส่เข้ามาทำไมล่ะ ก็อุกกาบาตมันเท่ดีอะไม่ไม่ไม่มีอุกกาบาตฉันไม่ได้มาจากอุกกาบาตแน่นอน โอเคโอเคโอเค ก็ได้เข้าใจแล้วไม่มีอุกกาบาตงั้นเราย้อนกลับไปใหม่ ไม่มีอุกกาบาตเริ่มอีกรอบ ครั้งหนึ่งเมืองแห่งนี้เคยเป็นเมืองที่ธรรมดาและสงบสุขเหมือนกับเมืองธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่แล้ววันหนึ่งเมืองนี้ก็เละเทะราบเป็นหน้ากองอย่างที่เห็น ด้วยฝีมือของเหล่าสิ่งมีชีวิตปริศนาเหล่านี้ มันคือแก๊งมนุษย์หัวส้วมหรือ Skibidi Toilet นั่นเอง เราไม่รู้ว่ามันมาจากไหน โอเคไหนๆก็พูดขึ้นมาแล้วนะ ฉันก็สงสัยขึ้นมาเลยว่าสรุปแล้วนายมาจากไหนกันแน่ เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันมาจากไหนฉันก็ไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่รู้ โอเค เราไม่รู้ว่าเจ้าพวกนี้มันมาจากไหน รู้แค่เพียงอย่างเดียวคือมันมาเพื่อทำลายล้างโลก มาเพื่อทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สิ้นซาก นี่แหละคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักของมัน เป้าหมายหลักของเหล่า Skibidi Toilet โอเคพอผมพูดอย่างนั้นแล้วทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าในเมื่อเจ้า Skibidi Toilet เนี่ยมันเป็นคนไม่ดีทำไมผมถึงมานั่งคุยกับเจ้าหมอนี่อยู่ใช่ไหมเจ้าหมอนี่คือเพื่อนของผมเองยังไงล่ะเป็นมนุษย์ส้วมที่เป็นเพื่อนของผมเองนะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยอะไรเลย ใช่แล้วฉันเป็นมนุษย์ส้วมที่แสนดียังไงเล่าและที่เรามานั่งคุยกันในวันนี้นะครับทุกคนวันนี้ผมกับเพื่อนของผมจะมานั่งเล่าเรื่องราวการเกิดมิตรภาพระหว่างผมและมนุษย์ส้วมคนนี้ให้กับทุกคนฟังกันผมบอกได้เลยว่ามิตรภาพของผมกับมนุษย์ส้วมเพื่อนของผมเนี่ยมันยากที่จะลืมลงแน่นอนใช่มันยากที่จะลืมลงผมจะไม่ลืมไปจนวันตายเลยโอเคงั้นก็เอาเป็นว่าเราไปเริ่มเล่ากันเลยดีกว่าเอาเป็นเริ่มจากตรงเช้าวันหนึ่งแล้วกัน วันนี้อากาศดีจริงๆไงว่าไงจอนว่าไงเจฟเป็นไงบ้าง เออออกกำลังกายยามเช้าเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เออแต่เดี๋ยว รู้สึกแปลกๆรู้สึกเหมือน เมื่อเช้ายังไม่ได้ปลดทุกข์รู้สึกปวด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 ท้องปวดท้องห้องน้ำจำได้หลังสะพานนี้มีห้องน้ำใช่ไหมไม่ไหวแล้วห้องน้ำอยู่ไหนมีห้องน้ำไม่แน่ถ้าไม่มีห้องน้ำจะปล่อยกลางสะพานแล้วนะ ปวดท้องเจอแล้วห้องน้ำนั่นไงห้องน้ำโอ้โหเปิดฮัลโหลเอ้ยล็อกใครใครเข้าอยู่ขอร้องแล้วเปิดทีไม่ไหวแล้วไม่ไหว ไม่ไหวแล้วมันจะปล่อยออกมาแล้วเร็วๆใครใครอยู่ข้างในนะแป๊บนึงสิฉันเข้าห้องน้ำอยู่นะนายรอต่อคิวดิฉันก็ปวดเหมือนกันใจเย็นดิวันนี้ท้องเสียด้วยท้องเสียอะไรของนายถ้านายไม่มาข้างหน้าห้องนี้จะเสียแล้วเนี่ยมันจะเลอะไปด้วยอ๋อ ขอร้องละโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวละขี้มันด้วยกันเลยแล้วกันเปิดประตูเปิดประตู อ่ะอ้าวส้วมแตก <laughs> อ้าวเดี๋ยวแล้วใครอยู่คนข้างในไม่เห็นมีใครเลย หายไปไหนแล้วอะไรนายพูดถึงฉันอยู่ใช่ไหมเออ เฮ้ยนายมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยนายเป็นใครเนี่ยฮะนายคือใครฉันคือมนุษย์ส้วมไงเล่าฉันคือคนที่อยู่ในห้องน้ำเมื่อกี้นะนายเมื่อกี้นายอยู่ห้องน้ำแล้วนายมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยเออคือฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพอนายกดระเบิดห้องน้ำฉันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วอะแต่นายช่วยหันหน้าไปข้างหลังหน่อยได้ไหมหันหน้าทำไมเหรอเพราะว่าฉันไม่ไหวแล้วเพื่อนหันหน้าไปโอเคแล้วนายรออยู่นั้นแป๊บหนึ่งขอปลดทุกข์ก่อนโอเคตรงนี้น่าจะใช้ได้อยู่
Two thousand years later.
เออโอเคเยี่ยมทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ปกปิดเรียบร้อยเท่านี้ก็ไม่รู้ละของใครโอเคโอเคฉันเสร็จแล้วโอ้เสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอกินแรงใช้ได้เลยเนี่ยนายก็อย่าไปดมดิเฮ้ยว่าแต่ฉันสงสัยขึ้นมานิดนึงนายน่าคุ้นๆนายเป็นตัวอะไรเนี่ยนายเป็นมนุษย์ส้วมเหรอทำไมนายเอาหัวไปในส้วมแบบนั้นนะในนี้ไม่เห็นมีใครเป็นแบบนั้นเลยนะฉันก็คือมนุษย์ส้วมไงล่ะ Skibidi Toilet นะฉันคิดว่าฉันก็ดังพอสมควรนะน่าจะออกข่าวหลายช่องนายไม่ได้ดูข่าวเลยเหรอข่าวเหรอเหมือนจะดูอยู่ละมั้งสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ในรายการข่าวสดงดเชื่อเบื่อทวงนะคะตอนนี้นะคะข่าวสดด่วนส่งมาจากเมืองนิวยอร์กนะคะมีการโจมตีของสิ่งมีชีวิตปริศนาแปลกประหลาดนะคะที่เราเรียกมันว่า Skibidi Toilet หรือมนุษย์หัวส้วมนั่นเองนะคะตอนนี้มันออกมาอาละวาดทำลายบ้านเมืองและเข่นฆ่าผู้คนจนเละเทะเราไม่รู้นะคะว่ามันมาจากไหนแต่ว่า มันนั้นอันตรายมากๆนะคะทุกคนโปรดระวังและอยู่ในในบ้านของท่านนะคะรายงานข่าวด่วนวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะจุ๊บมวบโอ้ข่าวนั่นเองนายคือจอมวายร้ายที่ทำลายเมืองนี่นะใช่ไหมแล้วนายมาอยู่ที่นี่นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงฮะนายมาอยู่ที่นี่นายอยากตายเหรอโอ้ใจเย็นเพื่อนฉันมาที่นี่ฉันไม่ได้กะจะทำร้ายใครนะเจ้ามนุษย์ส้วมในข่าวมันอาจจะทำร้ายเมืองแต่ฉันน่ะฉันเป็นโถส้วมดีนะฉัน ฉันอยากจะหาเพื่อนนายมันเป็นคนไม่ดีไม่ใช่เหรอฮะฉันรู้นะฉันดูจากในข่าวมาน่ะก็อย่างที่บอกไปมนุษย์ส้วมหลายคนอาจจะเป็นคนไม่ดีแต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะฉันอยากจะเป็นคนดีบ้างไม่ได้เหรอเวลาฉันไปอยู่ที่ไหนฉันก็เป็นวายร้ายตลอดเลยฉันอยากเป็นคนดีกับเขาบ้างอ่ะเข้าใจไหมเออที่ที่นายพูดมาก็มีเหตุผลนะเราจะเหมารวมว่านายทุกคนคือคนไม่ดีก็ไม่ได้อะเนาะเออจริงด้วยโอ้นายเชื่อฉันอย่างนั้นเหรอเยี่ยมไปเลยฉันขอบคุณมากนะไม่มีใครเชื่อฉันเลยอ่ะฉันขอเป็นเพื่อนกับนายได้ไหมอ๋อได้เลยฉันก็ต้องการเพื่อนเหมือนกันถ้านายมาเป็นเพื่อนกับฉันก็คงจะดีนะและในเมื่อนายมาที่เมืองนี้แล้วฉันจะพานายไปเล่นอะไรสนุกสนุกสนใจจะไปหรือเปล่าล่ะโอ้จริงเหรอเยี่ยมไปเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันอยากไปเที่ยวกับเพื่อนมานานแล้วและนั่นแหละคือเรื่องราวที่ผมเจอกับเพื่อนของผมและผมก็บอกได้เลยว่า นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นต่อจากนี้แหละมันของจริงใช่มันมากมันจนอยากจะชักดิ้นชักงอกันเลยทีเดียว <laughs> ไม่ขนาดนั้นนายก็พูดเวอร์ไปโอเคสิ่งแรกหลังจากที่เราเป็นเพื่อนกันที่ผมทำก็คือผมพาเพื่อนของผมนั้นไปทัวร์เมืองยังไงแล้วโอเคเป็นว่าอันดับแรกนะนายที่เพิ่งมาเมืองนี้ฉันจะพานายไปทัวร์เมืองก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวฉันไปเอารถแป๊บหนึ่งนี่โอเคเพื่อนฉันเอารถมาแล้วเป็นไงรถฉันเองโอ้รถนายสวยดีนะแต่ฉันแต่ฉันจะขึ้นไปยังไงรถนายอะฮะอ๋อไม่ต้องห่วงฉันมีคิดวิธีแก้ไว้แล้วนะสำหรับคนตัวใหญ่นะนี่แล้วแค่เพียงติดอันนี้เอาไว้กับนายนะแล้วก็ติดเอาไว้กับรถของฉันนี่อย่างนี้เลยเพื่อน นี่เท่านี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวนายทำอะไรอ่ะมันเหมือนกับการรัดเข็มขัดไงอันเนี้ยอย่างนั้นเหรอนายพร้อมแล้วหรือยังหลังเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า แบบนี้มันจะปลอดภัยแน่เหรอฮะไม่ต้องห่วงเพื่อนปลอดภัยแน่นอนไปเดินทางได้ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนฉันฉันรู้สึกแปลกๆเฮ้ยนายมาเลยไม่ไม่ต้องกลัวเพื่อนฉันฉันเหมือนฉันฉันเจ็บ เพื่อนอ้อฉันเออโอ้โทษโทษโทษทีฉันขับรถแรงไปหน่อยรถชน รถชนเลยอ่ะว่าแต่ว่าแต่นายหายไปไหนแล้วอ่ะ ใช่แต่ว่าการไปทัวร์เมืองกับเพื่อนผมนั้นมัน ผิดแผนนิดหน่อยแต่เราก็ยังมีอย่างอื่นไปทำกันอีกโอเคเมื่อกี้ฉันคิดว่าการนั่งรถอาจจะไม่ work เท่าไหร่ฉันก็เลยพานายมานั่งเรือแทนแล้วกันนะ นายอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่เพื่อนฉันฉันอยู่นี่เออ เฮ้ยแล้วลงไปทำอะไรในน้ำมันนะขึ้นมาฉันฉันจมน้ำฉันว่ายน้ำไม่เป็นไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันจะพานายไปเที่ยวเรือเองวันนี้ไม่ต้องห่วงนี่เรียบร้อย นายพร้อมหรือยังโอ้ฉันฉันไม่แน่ใจฉันหายใจไม่ออกด้วยไม่ต้องห่วงเพื่อนไป ลุยครับนั่งเรือมาเร็วเจ้ามนุษย์ส้วม ไป ลุย ลุยอ่ะเออ สงสัยตัวนายจะหนักไปหน่อยนะเพื่อนนายคงทำเรือฉันล่มอ่ะเอาเป็นว่าสงสัยเพื่อนใหม่ของเราอยากจะดำน้ำนะดำน้ำไปก่อนแล้วกัน ดำน้ำให้สนุกแต่เพื่อนหายเมื่อไหร่ก็ค่อยไปเจอกันใหม่ ใช่และหลังจากนั้นนายก็หายหน้าฉันไปตั้งสามวันเนี่ยโอ้โหฉันไม่อยากจะรู้ว่านายชอบดำน้ำขนาดนั้นฟังดีๆนะฉันไม่ได้อยากดำน้ำนายทิ้งฉันเอาไว้ให้ดำน้ำ <laughs> ไม่ไม่ต้องมาถ่อมตัวเลยฉันรู้ว่านายอยากจะดำน้ำและนายดำน้ำเก่งนายบอกฉันเองนี่ว่านายอยากดำน้ำอ่ะฉันก็เลยปล่อยให้นายดำน้ำไม่ไม่ไม่ใช่เลยเพื่อนไม่ใช่เลย <laughs> เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเราไปเล่าเรื่องราวต่อกันดีกว่ายังมีเรื่องราวสุดแสนจะมันอีกนะหวัดดีไอ้หายหน้าหายตาไปนานเลยนะนายเนี่ยหายไปต้องสามวันในที่สุดนะกลับมาแล้วอย่างนั้นสินะฉันหายไปสามวันฉันก็ไม่ได้อยากจะหายไปไหนหรอกนะนายปล่อยฉันไว้ในนั้นอ่ะไม่ฉันไม่ได้ปล่อยนายบอกว่านายอยากดำน้ำนี่ฉันก็เลยปล่อยให้นายดำน้ำฉันไม่ได้พูดเลยเอาเป็นว่าช่างมันเถอะว่าแต่ฉันสงสัยอย่างหนึ่งนายนายชื่ออะไรนะเราฉันลืมถามชื่อนายเลยชื่อของฉันคือชักโครกชักโครกเข้าใจไหมชักโครกในเมื่อนายกลับมาหาฉันก็ดีแล้ววันนี้ฉันจะพานายมาเจอคนที่สนุกที่สุดในโลกแต่ฉันเคยรู้จักมาเฮ้อคนที่สนุกที่สุดในโลกเหรอใครอย่างนั้นเหรอ นี่ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านเขาแล้วมาเลยเพื่อนนี่คือบ้านของคนข้างๆบ้านฉันเองแหละเขาคือป้าเขาชื่อว่าเอ่อป้าเจนโอ้ชื่ออินเตอร์ซะด้วยไปวันนี้เราจะพานายไปเจอกับป้ากันป้าเนี่ยหาสุดเลยนะขอบอกเอาไว้ให้สวัสดีครับป้าเจนวันนี้ผมมีเพื่อนใหม่มาเพื่อนใหม่ผมชื่อเออชักโครกอ่ะเขาอยากจะมารู้จักกับป้าเพราะผมรู้ว่าป้านะฮาสุดในโลกแล้วเขาก็เลยอยากคุยกับป้าครับ ร้านอยากคุยกับฉันอย่างนั้นเหรอเออสวัสดีครับผมชื่อชักโครกครับผมเป็นมนุษย์ส้วมอ๋อเป็นมนุษย์ส้วมในข่าวนี่เองมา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 คุยกันเฮ้ยทั้งสองคนนี้เข้ากันได้ก็เป็นเรื่องดีนะงั้นเอาเป็นว่าฉันจะให้นายคุยกับป้าไปแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปทำอะไรก่อนแล้วกันฮะอะไรนะนายจะปล่อยฉันไว้ที่นี่อย่างนั้นเหรอใช่ฉันจะปล่อยนายไปคุยกับป้าไงเพราะป้าเขาฮาสุดแล้วขอให้โชคดี เดี๋ยวรอฉันก่อนอย่าเพิ่งไม่เป็นไรขอให้โชคดีเพื่อนเออ นายนะเป็นมนุษย์ชักโครกในข่าวใช่ไหมโอ้ใช่ใช่ใช่ครับเป็นมนุษย์ในข่าวแล้วครับเออเป็นมนุษย์ชักโครกในข่าวที่มาทำลายเมืองเออดีดีดีว่าแต่นายนะเรียนจบหรือยังอะฮะมนุษย์ชักโครกนายเรียนจบหรือยังลูกของป้านะเรียนจบแล้วปริญญาเอกเลยเป็นนักบินอวกาศรู้หรือเปล่าเงินเดือนเดือนละสี่ล้านห้านะนายมีเงินเดือนหรือเปล่ามนุษย์ชักโครกอ๋อผมผมไม่มีไม่รู้อะไรเลยครับโอ้ยมนุษย์ชักโครกนายนี่มันโง่จริงๆเลยไม่ยอมทำงานวันๆของนายเนี่ยเอาแต่เล่นไปทั่ว ชีวิตนี่ไม่มีอนาคตเดินเตะฝุ่นไปวันๆแน่นอนหลานป้าน่ะซื้อรถซื้อบ้านให้ป้าเลยนะยังเธอนะไม่ไม่มีวันเจริญหรอกวันๆไม่ทำงานเรียนก็ไม่จบนะไอ้มนุษย์จักโครกเข้าใจไหมเออเออครับครับป้าครับป้าครับเออเข้าใจไหมทำตัวให้มันดีๆอย่าเตะฝุ่นไปวันๆเนี่ยเป็นต้องเป็นเหมือนลูกป้าเป็นนักบินอวกาศลูกป้าโคตรเก่งอย่างที่บอกเรียนจบปริญญาเอกเลยป้าโอ้โหส่งอย่างยากลำบากสุดท้ายตอบแทนให้ป้าอย่างดีมีบ้านหลังใหญ่โอ้ยดีจริงๆอย่างเธอนะเป็นมนุษย์จักโครกไม่ทำงานไม่เรียนหนังสือสุดท้ายก็ไม่มีงานทำสุดท้ายก็กลายเป็นแค่ไอ้โง่ข้างถนนไม่เหลืออะไรทอดไข่เจียวกินเองก็ไม่เป็นสุดท้ายก็กลายเป็นแค่สาวา โอ้ยเย็นแล้วไหนมาดูซิว่าเจ้าชักโครกกับมนุษย์ป้าเป็นยังไงบ้างเออชักโครก เป็นไงบ้างแล้ว ป้าหายไปไหนแล้วอ่ะชักโครกเออฉัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันป้าเขาพูดอยู่ดีๆแล้วเขาก็ หายไปป้าป้าหายไปป้าหายไปได้ยังไงแล้วทำไมเก้าอี้ป้าหายไปด้วยอ่ะเออฉันฉันไม่รู้ใช่และนั่นแหละผมก็พาเพื่อนผมนั้นไปพบกับป้าข้างบ้านสุดแสนจะฮาที่สุดในโลกเป็นไงขอถามความรู้สึกตอนนั้นอีกสักรอบหนึ่งนายรู้สึกไงบ้างล่ะเพื่อนโอ้สนุกมากเลยคุยกับป้าแล้วฉันแบบ สุดยอดไปเลยล่ะใช่นั่นแหละผมคิดว่าสองคนนี้เข้ากันได้ดีมากแต่ไม่รู้ทำไมหลังจากวันนั้นผมก็ไม่เห็นป้าข้างบ้านอีกเลยนายเห็นเขาบ้างไหมอืมฉัน ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าช่างมันเถอะต่อไปผมกับเพื่อนนี่คือไปเที่ยวเล่นกันด้วยความสนุกสนานนะเราไป เที่ยวกันที่ทะเลใช่ฉันจำได้ไปเที่ยวทะเล โปะทรายนี่โปะทรายเฮ้ยสุดยอดสร้างปราสาททรายโคตรเจ๋งเฮ้ยเรียบร้อยปราสาททรายของฉันเสร็จแล้วว่าแต่ของนายเป็นไงบ้างชักโครก อ๋อนี่ปราสาททรายของนายเหรอเนี่ยใช่แล้วนี่มันปราสาททรายของฉันเองแหละเป็นไงฉันทำแบบง่ายๆอ่ะมันไม่ไม่ได้ยากเท่าไหร่อ่ะนะง่ายๆอ๋อโอ้แล้วนั่นของนายเหรอเพื่อน เออเปล่าอันนั้นมันก็แค่น้ำมันซัดน้ำมันซัดเอออืมน้ำมันซัดดินขึ้นมาเป็นกองฉันยังไม่ได้ปั้นปราสาททรายเลยโอ้ฉันนึกว่านายปั้นซะอีกอันนั้นหน้าตาเหมือนขี้เลยฉันกะแล้วว่านายคงไม่ได้ทำแบบนั้นหรอกมีแต่พวกโง่นั่นแหละที่ทำแบบนั้นอ่ะอืมก็ก็ใช่ฉันไม่ได้ทำฉันนั่งดูนายทำนายทำด้วย สวยดีอืมสวยดีใช่สวยดีโอ้ว่าแต่ฉันมีคำถามนะเพื่อนทะเลที่นายพาฉันมาเนี่ยมันมีแต่ทรายนี่มันฉันนึกว่าทะเลทรายซะอีกก็ทะเลมันก็เป็นทะเลอยู่ดีจะทรายหรือน้ำมันก็ทะเลนะเพื่อนอืมโอ้ว่าแต่ฉันมีคำถามอย่างหนึ่งนะว่าแต่เราจะกลับกันยังไงอย่างนั้นหรออ๋อไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นฉันเตรียมวิธีการกลับมาแล้วฉันมีนี่ยังไงเล่านี่คือเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ฉันเองเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวนะฉันโทรให้ฉันโทรให้เขามารับเราโอ้เยี่ยมไปเลยเพื่อนงั้นเราจะกลับกันได้แล้วหรือเปล่าล่ะที่นี่มันโคตรร้อนเลยใช่ฉันคิดว่าเราก็จะเราก็จะกลับกันพอดีเลยว่าแต่ทำไมนายไม่ลองไปดูในบ้านของนายสักหน่อยแล้วว่าในบ้านของนายตกแต่งเสร็จหรือยังโอ้เป็นความคิดที่ดีฉันจะดูบ้านฉันสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะโอเคดูบ้านไปสักแป๊บในระหว่างที่ฉันเตรียมฮอนะเพื่อนเออได้เลยฉันเข้าใจแล้ว เฮ้ยอากาศบนนี้ดีจริงๆเฮ้ยกลับบ้านดีกว่า อืมบ้านของฉันเนี่ยดีจริงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยว่าแต่นายเตรียมฮอเสร็จหรือยังล่ะเพื่อนเพื่อนนายเตรียมฮอเสร็จแล้วใช่ไหม ไอ้เพื่อนที่ใช่และนั่นแหละเป็นเรื่องราวที่นายหลอกฉันนายบอกว่าจะพาฉันไปทะเลก็ทะเลไงเพื่อนทะเลทรายไงตอนนั้นนายก็ถามฉันก็บอกไปแล้วแต่เอาจริงๆแล้วนั่นมันไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ประเด็นคือนายทิ้งให้ฉันอยู่ในทะเลทรายนะเปล่าฉันไม่ได้ทิ้งนายซะหน่อยฉันบอกว่าฉันจะไปเตรียมฮอใช่ไหมแล้วนายบอกว่าอ๋อนายไปเตรียมฮอเลยฉันจะอยู่ในบ้านที่ฉันสร้างขึ้นมาบ้านฉันมันสวยมากฉันจะอยู่ในบ้านหลังนั้นสักวันหนึ่งนายพูดอย่างนั้นน่ะไม่ฉันฉันฉันไม่ได้พูดสักคำเลยอะไรแบบนั้นน่ะไม่ได้พูดเลยนายนี่ชอบลืมสิ่งที่ตัวเองพูดตลอดเลยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะเอาเป็นว่าลืมลืมมันไปแล้วกันนะเพื่อนลืมอะไรล่ะมันจะลืมลงได้ยังไงล่ะเรื่องแบบนั้นนะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะเราสนุกกันจะตายใช่ไหมเราไปเล่าเรื่องต่อไปกันดีกว่าใกล้หมดแล้วเรื่องต่อไปนั้นก็เป็นเรื่องราวที่สนุกอีกเรื่องนึงนะคือผมพาเพื่อนของผมเนี่ยชักโครกไปเดินป่านั่นเองโคตรสนุก ใช่ไหมทำไมนายไม่พูดอะไรเลยล่ะโอเคเอาเป็นว่า ไปเดินป่านั่นแหละเอาล่ะเพื่อนวันนี้เราจะมาเดินป่ากันโอ้เยี่ยมไปเลยฉันอยากเดินป่ามานานแล้วใช่และฉันบอกเลยว่าป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยไม่มีตัวอะไรเลยโอ้ไม่มีตัวอะไรเลยอย่างนั้นหรอฉันเหมือนได้ยินเสียงอะไรข้างหลังฉันฉันไม่รู้แต่ขอให้นายโชคดีนะเพื่อนไปละเจอกัน เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยหวังว่าเจ้าหมอนั่นจะไม่เป็นอะไรนะใช่และนั่นก็อีกแล้วนายทิ้งฉันไว้ให้โดนไอ้นั่นแทะหัวอะไรก็นายบอกอยากเดินป่าไงฉันก็ไปเดินป่าฉันตอนนั้นฉันก็แค่ไปหากิ่งไม้ไปหาเสบียงเฉยๆนะเอาจริงๆไหมบางทีฉันก็คิดนะว่านายอยากจะฆ่าฉันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาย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 เงียบทำไมนายไม่ได้อยากจะฆ่าฉันจริงๆใช่ไหมเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอนายไม่ได้อยากจะฆ่าฉันหรอกใช่ไหมใช่เพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันเราไม่ฆ่ากันหรอกใช่ใช่ถ้าเราเป็นเพื่อนกันนะนะถ้าเราเป็นเพื่อนกันเหรอนายหมายความว่ายังไงเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ใช่เหรอเราเป็นเพื่อนกันแล้วอย่างนั้นเหรอตอนแรกฉันก็คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นจนกระทั่งฉันเห็นบางอย่างนายเห็นอะไรอย่างนั้นเหรอฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะใช่นายแค่หันหลังไปดูที่หลังบ้านนายก็จะเห็นอะไรบางอย่างสิ่งที่นายทำเอาไว้ฉันทำอะไรอะก็หันไปดูดิ เป็นไงนายเห็นอะไรบ้างหรือยังเห็นอะไรมองตรงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะพานายไปดูให้มันเห็นชัดขึ้นแล้วกันนะนายเห็นนี่ไหม นี่คือเมืองของฉันหรือต้องพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเคยเป็นเมืองของฉันและนายคือคนที่พังมันซะเละและนายจะบอกว่านายเป็นเพื่อนกับฉันเพื่อนกันเขาไม่ทำลายบ้านเมืองของเพื่อนกันหรอกนะฉันก็แค่ไปเล่นอะไรสนุกสนุกนิดหน่อยเองนายไม่ต้องถือสาหรอกนะถึงแม้ฉันจะพังบ้านเมืองนายเละแต่ว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกันใช่ไหมล่ะถ้าให้พูดก็ ใช่เราจะเป็นเพื่อนกัน ไอเวร